วันนี้มารีวิวเสื้อนะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ จะใช้คำว่าผมก็หานะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนราคามันโอ้โหมันราคาจับต้อง จับต้องไม่ไหวนะครับ ราคาจับต้องไม่ไหวก็ต้องใช้คำว่าเสื้อตัวเนี้ย เคยทะลุ สองแสนนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่องสภาพนะ แต่ตัวที่ผมได้มาก็สภาพประมาณนึงนะครับ ไม่ถึงขนาดขั้นว่า dead stock หรืออะไร ก็ฝากเพื่อนๆพี่ มารับชมพร้อมๆกันนะครับ เป็นลายที่ เอ่อตัวเนี้ยเป็นลายที่ Travis Scott ใส่นะครับ จริงๆนะผมไม่ค่อยอ้าง เอ่อเซเลบหรือว่าอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ก็เรียกว่าน่าจะสุดนะครับของลายนี้นะครับ น่าจะสุดของลายนี้แล้วนะฮะมาก็ได้มาจาก พี่แกขึ้นประมูลนะครับอ่าได้มาจากพี่แกขึ้นประมูลเนี่ยลายนี้ครับ ก็ส่วนเรื่องสภาพมาลุ้นกันนะ เพราะว่าผมได้มาในงบประมาณที่ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลย ส่วนเป็นตัว tattoo ที่ผมมีอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเป็น tattoo ดั้งเดิมนะครับ เป็น tattoo ดั้งเดิมตัว ปี เก้าสิบ นะครับ อยู่ในยุคอยู่ในยุค เก้าสิบ ไม่ใช่ปี เก้าสิบ อ่ะส่วนตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย สภาพมันก็ drop ลงมาบ้าง แต่ว่า เนื้อผ้าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย เนื้อผ้าสีเข้มเนี่ยครับ ดูครับ ดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า เสื้อตัวเนี้ยมันแตกต่างจากตัวที่ผมแขวนยังไงครับ อ่าเนี่ย tattoo นะครับป้าย Anvil นะครับ เป็นออซซี่ออสบอนหรือว่ารอยสัก รอยสักของออซซี่สภาพโดยรวมดีกว่าที่ผมคิดไว้นะ ทีแรกผมคิดไว้ว่า เสื้อจะ fade นะ แต่โอ้โห สภาพตัวนี้ดี เสื้อตัวนี้เคยทะลุ สองแสนนะ ผมจำไม่ผิด สองแสนหรือ สองแสนห้า แต่แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ สภาพเสื้ออันนั้นผมก็ไม่เคยเห็นของจริง เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นป้าย Anvil ดำอ่า ป้าย Anvil ดำแบบนี้นะครับ นะครับ ป้าย Anvil แบบนี้อ่าบนป้ายก็ ระบุเป็นไซส์นี่ครับไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยผมก็หามาสะสมลายแบบนี้นะครับ ส่วนความพิเศษของเสื้อเพื่อนพี่หลายท่านน่าจะน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น เออเขาเรียกว่า เนี่ยครับ มันมีสกรีนข้างอ่าสกรีนข้าง แบบนี้นะครับ มีสกรีนข้างทั้งสองด้านนะครับ หน้าและหลัง อันนี้ด้านหน้านะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหลัง ลายออสซี่เหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัว limited ได้ไหม ผมว่าเขาผลิตออกมาในจำนวนจำกัดนะครับ เป็นตัว limited เนี่ยครับ ส่วนความหมายผมยังไม่ได้หานะ เพิ่งได้เสื้อตัวจริงมาก็เลยยังไม่มี เนี่ยเขียนคร่าวๆว่า Screen Print to at on advance นะครับ เนี่ยเป็นตัวพิเศษนะครับ สกรีนเนื้อผ้า สกรีนบนเนื้อผ้าจมๆ เหมือนอ่าน่าจะเหมือนกับ ลายดั้งเดิมนะครับ ลายดั้งเดิม เอ่อ ของตัวนี้นะ แต่ความเข้มของสีหรือแสงเงาอะไรเงี้ย อาจจะมีการแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆพี่ดูจากหน้า หน้ารอยสักที่ผมมีนะครับ จะเป็นสีฟ้า เข้มๆ เห็นไหมครับ สีฟ้าแบบ เอ่อ ยังไงอะ สกรีนหนาๆลงไป แต่ส่วนตัวเนี้ย จะมีแสงเงานะครับ ที่เห็นชัดเจนแตกต่างนะครับ เห็นแสงเงาไหมครับ บนหน้า หน้าคาบุกินะ <laughs> ไม่ ไม่รู้คาบุกิหรือเปล่านะครับ หน้า หน้าคาบุกินะ อ่า ผมเรียกหน้าคาบุกิแล้วกัน สกรีนแสงเงาจะต่างกันค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ย อ่า เพื่อนๆพี่ๆลองดู ดูหน้าคาบุกิสีฟ้าข้างบนกับข้างล่าง เห็นไหมครับ แสงเงาจะต่างกันคือโดยชัดเจนเลย อารมณ์สีอารมณ์เสื้อ เนี่ยครับ อารมณ์สีอารมณ์เสื้อโอเคนะครับ เนี่ยผมก็ได้มาสองตัวนะ อีกตัวหนึ่งก็เป็น ตัวธรรมดา แต่วันเนี้ย สำหรับผมเนี่ย ก็สมใจแล้วนะ สำหรับเสื้อ สำหรับเสื้อแทททูเนี่ยที่มีสกรีน สกรีนด้านข้างแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่า ได้มาในราคาที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ได้สภาพเสื้อมาเกินกับที่ผมคิดไว้ วันนี้ผมมา เปรียบเทียบลายเสื้อนะครับ ของ Ozzy Osbourne ลาย ลายสักของ Ozzy Osbourne นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ติดตาม Facebook ของผม อินทรีบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปกับเสื้อลายสวยๆลายนี้เลยครับ Ozzy Osbourne นะครับ ที่มีสกรีนด้านข้างนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ บ๊ายบายครับ นี่สกรีนด้านข้างแบบนี้เลยครับ